สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับช่อง Red Rose Tarot นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card นะคะ ใน topic นะที่เกี่ยวกับว่าอะไรคือสิ่งที่คุณห้ามทำนะคะกับเขาหรือคือห้ามไปทำให้เขาเห็นนะ เพราะว่าถ้าเห็นแล้วเขาจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะได้มาดูก่อนนะว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับเขาประทับใจอะไรในตัวคุณบ้าง แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ห้ามทำกับเขา แล้วก็ถ้าทำไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรหรือเขาจะทำอะไรกลับมาไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะ โดยเรามีไพ่ทั้งหมดสี่กองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ สอง สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ เราก็ฝากเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูนะคะ ก็ช่วยทำทำสแตมให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูทีหลังอย่าลืมไปขอบคุณเขา แล้วก็กดไลค์ให้เขานิดนึงนะคะ โอเค ก็เดี๋ยววิธีการเล่นนะคะ ก็คือให้เลือกกองไพ่ที่รู้สึกว่ามีความดึงดูดมากที่สุด พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดข้ามไปฟังคำทำนายในกองนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เวลานานสามารถกดหยุดคลิปก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากไปพร้อมๆกับมิ้ง เดี๋ยวมิ้งให้เวลา ห้า วินาทีในการเลือกค่ะ สำหรับคนที่เลือกนะคะ Pick a Card กองที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่เราห้ามไปทำกับเขาหรือห้ามทำให้เขาเห็นนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าข้อดีของคุณนะ สิ่งที่เขารู้สึกชอบหรือว่าประทับใจในตัวคุณคืออะไรคะ เป็น Eight of Swords ค่ะ Three of Wands ค่ะ The Star แล้วก็เป็น Justice หัวกลับนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของสิ่งที่เขาเนี่ยรู้สึกชอบในตัวคุณนะคะ ก็คือหนึ่งเลยคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นะคะ ออกแนวว่าสามารถที่จะจัดการนู่นนี่นั่นโดยที่ไม่ต้องรอเขาหรือหวังพึ่งเขาอะไรมากมายนะคะ อีกทั้งเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกไม่ไปวุ่นวายในเรื่องราวอะไรของเขาอะนะ คือค่อนข้างที่จะให้อิสระให้สเปซให้พื้นที่กับเขา เขาก็เลยค่อนข้างที่จะแฮปปี้นั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณอะห้ามทำนะคะ ทำแล้วเขารู้สึกไม่ชอบนะ เป็น Nine of Swords ค่ะ แบบหัวกลับ Six of Wands ค่ะ Six of Cups ค่ะ แล้วก็เป็น Ten of Pentacles นะ สิ่งที่เขาจะไม่ชอบนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณน่ะเหมือนกับคิดมากนะคะ โดยเฉพาะเหมือนเอาเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนเอามาพูดใหม่แบบนี้ นั่นคือสิ่งที่เขาไม่โอเคนะคะ หรือนอกจากจะไม่ใช่แค่เรื่องเก่าๆ ถ้าคุณไปพูดถึงแฟนเก่า คนคุยเก่าอะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรนะ ไปพูดหรือไปทำให้เขาเห็นนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณเผลอไปทำนะ เขาจะรู้สึกอย่างไรคะ เป็น Knight of Swords ค่ะ The Lover หัวกลับค่ะ Eight of Pentacles แล้วก็ Two of Cups นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดคุณเผลอไปเอาเรื่องเก่าๆขุดคุยขึ้นมา หรือมาพูดถึงแฟนเก่าคนเก่าๆนะคะ คือมันอาจจะทำให้ตัวเขานะคะ หงุดหงิดมากๆ แล้วก็จะชวนคุณทะเลาะได้นั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้มันอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่โตสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าโดยรวมเขาก็ยังค่อนข้างรู้สึกโอเคกับคุณอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีเหมือนทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะ ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กล่องที่หนึ่ง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก Pick a Card นะคะ กองที่สองเรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะดูตาม topic เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจในตัวของคุณคะ เป็น Ten of Swords ค่ะ The Hangman หัวกลับค่ะ Ten of Wands แล้วก็เป็น The Magician นะคะ สิ่งที่เขาชอบนะก็คือตัวคุณน่ะเหมือนเป็นนักสู้นะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทนะจริงจังในเรื่องของการทำงานหรือการหาเงินมากๆนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาที่ทำให้คุณเครียดคุณกังวลมากๆ แต่คุณจะเป็นพวกที่ไม่ยอมแพ้นะคะ คุณจะสู้ให้ถึงที่สุดนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมีไหวพริบดีมากๆนะคะ เวลาจะหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มีประสบการณ์หรือเคยทำมาก่อน แต่คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็จัดการได้ดีนะ อีกทั้งมีทักษะในเรื่องของการพูดการเจรจาในการต่อรองอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้อะไรคือสิ่งที่คุณห้ามทำนะ กับเขาหรือห้ามทำให้เขาเห็นนะคะ เขาจะรู้สึกไม่โอเคนะ เป็น Eight of Cups นะคะ Four of Wands ค่ะ The Devil ค่ะ แล้วก็เป็น Temperance หัวกลับนะ คราวนี้ในส่วนสถานการณ์นะคะ ที่เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค คือเหมือนกับเวลาที่คุณสองคนนะมีปัญหาทะเลาะกันนะคะ คือการเป็นว่าคุณน่ะจะชอบเหมือนสรรหาวิธีแปลกๆเงี้ยค่ะ มาทำให้เหมือนกับยื้อมาดึงเพื่อให้เขาคุยด้วย แต่ว่าไอ้วิธีตรงนี้คือจริงๆมันทำให้เขารู้สึกไม่โอเคนะคะ อย่างสมมุติเช่นว่าที่บางคนอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าอยากคุยด้วยแต่ไม่รู้จะคุยอะไรก็ชวนทะเลาะได้ดีกว่า เขาจะได้คุยด้วย อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ เขารู้สึกว่ามันเป็นวิธีแปลกๆที่มันไม่ค่อยโอเค เวลาคุณเหมือนแบบ create อะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการที่ เรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วถ้าคุณเผลอทำไปแล้วล่ะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร เป็น Wheel of Fortune ค่ะ Strength King of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ แน่นอนว่าเวลาที่คุณทำวิธีการอะไรแปลกๆ ที่เหมือนกับจะดึงความสนใจจากเขานะคะ คือเขาก็จะยอมคุยด้วยนะ แต่เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับเออความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะที่มันเป็นแบบนี้บางทีเขาเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะสนใจอะไม่อยากสนใจคุณเท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่สองนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูตาม topic นะ เราขอดูก่อนว่าคนคนนั้นคนที่เราคิดถึงนะคะ เขาเนี่ยชอบอะไรในตัวเราหรือมีความประทับใจข้อดีอะไรของเราบ้างคะ เป็น Queen of Cup ค่ะ แบบหัวกลับ เป็น Three of Swords ค่ะ แล้วก็ Two of Wands แล้วก็เป็น Seven of Cups นะคะ คราวนี้ในส่วนที่เขารู้สึกชอบในตัวคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเป็นค่อนข้างแบบรูปร่างหน้าตาดีแบบนี้ก็ได้นะ คือแบบเป็นคนน่ารัก friendly คือเป็นคนมีเสน่ห์ที่คนเข้าหาเยอะนะคะ อยู่ท่ามกลางแสงไฟ มีแต่คนให้ความสนใจอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวเขาเองก็รู้นะว่าการที่คุณเป็นแบบนี้มันทำให้ตัวเขาเองก็เหมือนกับมีคู่แข่งเยอะไปด้วยนะคะ คราวนี้อะไรคือสิ่งที่เขาไม่ชอบนะ ถ้าเกิดทุกคุณน่ะทำใส่เขานะคะ คือสิ่งที่แบบห้ามทำเลยนะ นั่นก็คือ Two of Pentacles ค่ะ Eight of Wands ค่ะ แล้วก็ Three of Cups ค่ะ แล้วก็เป็น The Empress นะคะ นั่นก็คือว่าการที่ตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่ายังมีตัวเลือกอยู่อะไรแบบนี้ เราก็เลือกที่จะเหมือนกับไม่ค่อยคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการตัดความหวัง แล้วก็เหมือนกับมอบว่าเขาน่ะกลายเป็นสถานะเพื่อนโดยปริยายไปอะไรแบบนี้ เหมือนกับเป็นการตัดสิทธิ์เขาไกลๆ เหมือนกับไม่ค่อยให้ความหวังเขาสักเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณทำไปแล้วนะ ถ้าคุณทำไปแล้ว เขาจะรู้สึกอย่างไรคะ เป็น Eight of Cups ค่ะ The Hierophant ค่ะ The Sun ค่ะ หัวกลับแล้วก็ Judgment นะ คราวนี้สิ่งที่เขาเนี่ยรู้สึกนะคะ คือเขาจะมองว่า อืมเขารู้สึกว่าความหวังมันก็เริ่มลดน้อยลงอ่ะเวลาที่คุณทำแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าโอกาสของเขาอ่ะมันก็น้อยลงเรื่อยๆแต่ถามว่าตัวเขาเนี่ยจะทำอะไรไหมคือเขาก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้อยากจะยอมแพ้นะคะยังคงจะพยายามต่อไปนะยังอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณต่อนั่นเองนะคะก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่สามนะก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe นะแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะที่เลือก Pick a Card นะคะกองที่สี่นะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าอะไรนะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกชอบหรือว่าประทับใจในตัวคุณก่อนนะคะ เป็น Knight of Cups ค่ะแบบหัวกลับนะคะแล้วก็ Two of Wands หัวกลับค่ะ Four of Cups แล้วก็เป็น Five of Cups นั่นเองนะถ้าถามว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณ คุณอาจจะเป็นเหมือนแบบตรงสเปคของเขาแล้วค่ะทั้งนี้มันหมายถึงตัวคุณอาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาแบบนั้นก็ได้นะคือมันมีอะไรที่มันเคยคลิกกันมาอยู่แล้วนะรู้สึกชอบกันมาอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อก่อนนะคะตอนนี้เองก็ยังเหมือนเดิมนะคะบางคนอาจจะมีการห่างๆกันออกไปนะแต่เขาก็ยังคิดถึงอยู่ดีนะคราวนี้เรามาดูว่าอะไรคือสิ่งที่คุณห้ามทำใส่เขานะเขาจะรู้สึกไม่โอเคนะคะสิ่งนั้นคือ เป็น Queen of Swords ค่ะ King of Cups ค่ะแล้วก็ The Tower หัวกลับแล้วก็เป็น The Hermit นะคะสิ่งที่เขาจะรู้สึกไม่โอเคก็คือคุณพยายามที่จะให้ความหวังหรือกลับมาให้โอกาสเขากลับมาหาเขาทั้งที่ตัวเขาเองพยายามที่จะทำใจแล้วพยายามที่จะตัดใจแล้วนะคะแต่เหมือนคุณน่ะมาทำให้เขาแบบว่ารู้สึกเขวไปอีกอะไรแบบนี้นะคราวนี้เรามาต่อกันนะคะแล้ว ถ้ากดคุณน่ะเผลอทำไปแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรนะ เป็น Page of Wands นะคะแล้วก็ King of Swords ค่ะ Knight of Pentacles หัวกลับแล้วก็เป็น The World นะคะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนคุณและเขาน่าจะเหมือนห่างๆกันไปตัวเขาเองก็พยายามที่จะเปิดโอกาสนะคะให้กับคนอื่นๆแล้วก็ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะนะแต่ว่าพอคุณทำแบบนี้มันทำให้เขาเหมือนหวนกลับไปนะคะคิดถึงเรื่องราวในอดีตแล้วก็เหมือนมีความรู้สึกค่อนข้างจะยึดติดนะในความสัมพันธ์นี้เข้าไปแต่ถามว่าจะปิดโอกาสไหมก็ไม่นะคะก็ยังเหมือนกับเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก Pick a Card นะคะกองสุดท้ายกองที่สี่นะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์นะคะแล้วก็ขอบคุณที่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ